สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่รักและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการลบเลขด้วยประโยคสัญลักษณ์นะคะเอาเด็กๆดู ข้อที่ 1 8 ลบ 2 8 ลบ 2 ได้เท่าไหร่เด็กๆก็มาใส่ตรงนี้ ถ้าเด็กๆไม่ชำนาญเด็กๆก็ขีดนะคะ นี่เลข 8 เด็กๆก็ขีด 1 2 3 4 5 6 7 8 ลบอะไรคะลบ 2ใช่ไหมคะลบ 2เด็กๆก็ค่าทิ้ง 1 2เด็กๆก็นับที่เหลือเหลือเท่าไหร่เด็กๆก็เอามาใส่ตรงช่องสี่เหลี่ยมข้างหลังนะคะ ดูต่อไป8ลบอะไรคะลบ 0 0มีค่าไหมคะไม่มี8ลบ 0 0ไม่มีค่าก็ได้ตัวมันเองคือเลข8เด็กๆก็เอา8มาใส่ตรงนี้นะคะ ต่อไป8ลบ 5เด็กๆก็ขีด8ขีดแล้วก็ลบ5เด็กๆก็ค่าทิ้งไป5นะคะเหลืออะไรเด็กๆก็มาใส่ตรงนี้ ถ้าเด็กๆไม่อยากขีดเด็กๆใช้ไม้ไอติมก็ได้นะคะเด็กๆหาไม้ไอติมมาแล้วก็ นับรวมกันแล้วก็ค่าทิ้งไปกี่อันเด็กๆก็เอาทิ้งไปเลยนะคะที่เหลือเด็กๆก็ทำเหมือนเดิมนะคะเหมือนข้างบนข้างล่างเนี่ยเด็กๆก็ทำนะคะเหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่13นะคะเรื่องการเขียนเลขอาราบิกนะคะทบทวนตัวเลขนะคะตัวเลข1ถึง20นะคะเด็กๆดู อันแรกเลขอะไรคะเลข1พอเลข1แล้วเป็นเลขอะไรคะเลข2อาราบิกนะคะเลข3เลข4มีแล้วต่อจากเลข4ก็เป็นเลข5เลข6มีแล้วแล้วก็7 8 9 10 11 12 13 14มีแล้วก็15 16 17 18 19แล้วก็20 20มีอะไรกับอะไรคะ2กับ0นะคะเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่14นะคะอันนี้ก็เป็นการทบทวนตัวเลขเหมือนกันนะคะเมื่อกี้เป็นเลขอาราบิกต่อไปเป็นเลขไทย1ถึง20นะคะต่อไปอันแรกเลขอะไรคะเลข1ไทยต่อจากเลข1ไทยก็เป็น2ไทย3ไทย4ไทย5ไทยแล้วนี่มี6 6ไทยแล้วอะไรคะ7ไทย8ไทย9ไทย10 10มีอะไรกับอะไรคะ1กับ0แล้วก็นี้11มี1กับ1 12ไทย13ไทย14ไทย15ไทย16ไทยนะคะ17ไทย18ไทย19ไทยแล้วก็20ไทย20มี2กับ0ค่ะ ขอบคุณค่ะ